Wildtrak ตัว V หก นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เป็นเครื่องยนต์ตัวบล็อก V นะครับ แต่งที่ตกแต่งไปนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ใส่เป็นชุดแต่งด้านหน้าของ Raptor ในส่วนของตัวกันชนเดิมของโรงงานออกนะครับ แล้วก็ใส่กันชนหน้าของ Raptor เข้าไปแทนนั่นเอง ให้เรียกกันจริงๆเนี่ยเรียกว่าหล่อไม่ล้นดีกว่า ครับอยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกัน คันนี้ก็เป็น Wildtrak เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ Wildtrak กำลังขายดีครับ ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ย ถ้า Wildtrak ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ สอง โมเดลนะครับ ก็จะมีขับ สอง และขับ สี่ ขับ สอง ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวขับ สอง สำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็น Wildtrak ตัว V หก นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เป็นเครื่องยนต์ตัวบล็อก V นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดขนาด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak ที่เป็นตัว สี่คูณสี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรเลยนะครับ V หก ตัวใหม่นะครับผม อย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดเวลาเราจะแยกแยะระหว่าง สี่คูณสี่ กับ สี่คูณสอง เนี่ยสำหรับ Wildtrak เนี่ยดูที่ไฟหน้าได้เลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยแยกแยะรุ่นได้นะครับ ไฟหน้าถ้าเกิดเป็นตัว สี่คูณสอง เนี่ยไฟหน้าจะไม่ใช่ตัว Matrix แอล อี ดี ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี ปกติเป็นลำแสงสีขาว แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยเป็นลูกแก้ว สอง ลูกนะครับ ก็จะเป็นตัว V หก นั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซลตัวใหม่อย่างที่กุ้งบอกไปนะครับ คันนี้ชุดแต่งที่ตกแต่งไปนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ใส่เป็นชุดแต่งด้านหน้าของ Raptor นะครับ สเกลด้านหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ก็คือตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวภาษาอังกฤษเหมือนกับตัว ดี เอ็น เอ ของตัว Raptor เลย ปกติเนี่ยกระจังหน้าของ Wildtrak หรือว่า Next Gen ทุกรุ่นเนี่ยจะเป็นโลโก้วงรีเนาะ จะไม่ได้ไม่ใช่เป็นตัวภาษาอังกฤษแบบนี้ แล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยภาษาอังกฤษเปลี่ยนได้นะ อยากได้เป็นสีล้วนหรือว่า two-tone อันนี้เราเรียกว่าสีล้วนก็คือดำล้วนเนาะ two-tone ก็คือดำแล้วก็ขาวหรือว่าแดงอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีตัดเราเรียกว่า two-tone นะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันกล้องที่อยู่ด้านหน้าของตัวรถนะครับสำหรับตัว Wildtrak ก็ถูกโยกมาไว้กับตัวกระจังตัวใหม่หมดเลยนะ อันนี้มาด้วยกันหมดเลยนะครับ ไฟด้านหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันที่เป็น Daytime Running Light แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราติดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเป็นครอบไฟหน้าของตัว Next Gen โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับชุดแต่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปเน้นๆเลยก็คือชุดกันชนด้านหน้าของตัว Raptor นั่นเอง งานของ Raptor เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนเดิมของโรงงานออกนะครับ แล้วก็ใส่กันชนหน้าของ Raptor เข้าไปแทนนั่นเอง นี่แบบนี้เลย สเกลด้านหน้านะครับค่อนข้างชัดเจนเลยเวลาเรามองเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไม่เคยเห็น Raptor มาก่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลาสังเกตจริงๆเนี่ยอาจคิดว่า Raptor เลยด้วยซ้ำไปสำหรับตัวเรื่องของชุดแต่ง Raptor ที่เราแต่งไปนะครับ แล้วก็ชายด้านล่างตรงเนี้ยจริงๆนะจากโรงงานชุดแต่งเลยนะครับเขาจะเป็นสีเงินแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดลูกค้า request อยากได้เป็นสีดำอันนี้เราก็จัดให้ได้ตรงนี้สามารถทำสีเป็นสีดำได้นะครับดำล้วนเลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับ ก็ถูกย้ายมาไว้กับตัวกันชนหน้าตัวใหม่ด้วยนะครับเนี่ยเซ็นเซอร์ย้ายมาอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับกับตัวกันชนหน้าที่เราเปลี่ยนไปของ Raptor นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นคิ้วล้อเห็นไหมเป็นคิ้วล้อของ Raptor นะทรงเหมือนของจริงเลยนะครับ เหมือนกับตัว Raptor จริง ๆ เลยนะครับ มีการเว้นสเกลตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นคิ้วล้อประมาณ ห้า นิ้วนะ ตัวนี้นะครับ สวยงามเลย อันนี้ไม่ได้เจาะตัวถังรถนะครับ ตัวถังรถยังสวยงามเหมือนเดิม ถ้าเกิดเวลาเราแกะออกนะ แต่ว่าต้องเข้า car care ขัดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเราติดด้วยกาวตัวที่เป็นกาวซิลิโคน เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะได้ยึดติดแน่นนั่นเองสำหรับตัวด้านคิ้วล้อด้านบนนะครับ มีเปลี่ยนคิ้วล้อแล้วก็ต้องมีเปลี่ยนแม็กกับยางด้วยนะครับ คันนี้ถ้าให้เรียกกันจริงๆเนี่ยเรียกว่าหล่อไม่ล้นดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวแม็กกับยางเนี่ยมันไม่ล้นจากตัวซุ้มล้อมาเลยนะ ก็คือตัวเนี้ยเข้าด่านสบายปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ดอกของตัว อาร์ ที นะครับจะใหญ่เหมือนกับตัว เอ็ม ที เลย แต่ว่าเสียงเนี่ยจะ soft แล้วก็จะไม่ดังเหมือนตัว เอ็ม ที จะไม่ต่างอะไรกับตัว เอ ที เลยสำหรับตัวเสียงที่จะเข้าไปในห้องโดยสารนะ เพราะว่าดอกยางใหญ่ๆเงี้ยส่วนใหญ่เสียงมันจะค่อนข้างดัง แต่ตัวนี้จะ soft ลงนะครับ เป็นยางลักษณะแบบ อาร์ ที นะครับ แล้วก็หน้าหน้ากว้างของตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับ แก้มยางขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะตัวนี้นะครับ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วไม่ยกนะตัวนี้นะครับ feeling เดิมของโรงงานยังอยู่เต็มเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็แม็กเนี่ยจริงๆก็เลือกลายได้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าแม็กที่เป็นลักษณะเหมือนกับตัวคล้ายๆตัว Y เนาะเนี่ยครับเป็นก้านๆเหมือนตัว Y สีดำเงาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ดูสวยงามเลยแม็กนะครับจริงๆก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะครับถ้าเกิดลูกค้าต้องการเลือกเนี่ยเดี๋ยวเราส่งแบบให้ดูก่อนที่เราจะติดตั้งไปนะครับสำหรับตัวแม็กและยางนะครับถือว่าคุ้มและก็ลงตัวเลยนะครับสำหรับตัวนี้ด้านข้างของตัวรถนะครับอันนี้ใส่เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนแต่ว่าไม่ได้สาดเยอะนะก็คือจะเป็นเฉพาะชายล่างนะครับดูไม่ไม่เยอะเกินไปนั่นเองดูสวยงามดูลงตัวด้วยนะครับสำหรับตัวสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับมีคำว่า Ranger อยู่ตรงนี้ภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับก็คือเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นชื่อเราหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ที่เราชอบเราอยากเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวการออกแบบอันนี้อยู่ที่ลูกค้าเลยออกแบบมาได้นะครับแล้วก็ด้านบน เบ้ารองมือจับกันรอยติดตั้งให้ทั้งสี่ฝั่งนะครับสำหรับประตูเนาะป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับตัวสีรถนั่นเองเวลาเราใช้เป็นนานๆก็แกะออกเปลี่ยนใหม่เนาะอันนี้เป็นบาร์ของ Wildtrak ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับบาร์ของ Wildtrak จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็มีสีเทาออก Metro Grey ตัดกับตัวสีเงินที่เป็นอลูมิเนียมนะครับดูสวยงามดูโดดเด่นขึ้นตัวนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับครอบฝาถัง สติกเกอร์ลายสัตว์โคลนที่เพิ่มขึ้นมาด้านหลังนิดหน่อยก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษคำว่า Raptor แล้วก็เป็นลวดลายต่างๆเนาะเนี่ยออกแบบมาได้นะลายสติกเกอร์ถ้าไม่ชอบแบบนี้แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นแนวแบบนี้กุ้งก็ดูแบบ เรียบแล้วก็ดูสวยงามดีนะนะครับสำหรับตัวนี้ไฟท้ายตัวไฟท้ายของตัวรถเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นรมดำเนาะสำหรับตัว Wildtrak จะเป็น แอล อี ดี รมดำมีครอบฝาท้ายติดตั้งมาให้ด้วยนะตัวนี้นะครับอ่าก็ดูสวยงามเลยด้านหน้าก็ดูโดดเด่นขึ้นที่ไฟก็มีครอบไฟหน้าด้านท้ายก็มีให้ด้วยนะครับสำหรับครอบไฟท้ายนั่นเองนะครับตัวนี้ฝาท้ายกระบะเพิ่มในส่วนของแต่งเพิ่มเข้าไปนะก็คือตัวนี้ตัวนี้เราเรียกว่าครอบฝาท้ายกระบะนั่นเองจะทำสีภาษาอังกฤษตรงนี้ให้เป็นสีอะไรก็ได้สามารถระบุมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำล้วนเหมือนกับตัวฟรอนต์ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านหน้าเป็นสีดำล้วนหมดเลยนะครับสำหรับตัวครอบฝาท้ายกระบะด้านล่างใส่อะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับทำให้ตัว ท้ายกระบะเนี่ยดูลอยขึ้นเพราะจริงๆตัวภาษาอังกฤษที่เป็นคำว่า Ranger เนี่ยมันตีตายุบลงไปแต่เนี้ยก็ดูโดดเด่นขึ้นแล้วดูลอยขึ้นนั่นเองแล้วก็ฝาท้ายของ Wildtrak เป็นแบบผ่อนแรงนะน้ำหนักเบาๆครับนี่น้ำหนักเบาเวลาคุณผู้หญิงปิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้แรงเยอะลูกค้าอยากได้กันชนแบบเดิมของโรงงานเพราะว่าไม่หนักมากนะครับจะช่วยในเรื่องของการไม่กินน้ำมันเกินไปด้วยนะครับสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถสำหรับคลิปนี้กุ้งก็พาดูประมาณนี้รอบคันเลยถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แนวการแต่งของ Wildtrak เนี่ยเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ทักมาหากุ้งได้เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือว่าจะทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ